วันนี้เรามาดื่ม Booster Shot เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดสมองกันค่ะ
Wow!
น้ำที่เราปั่นคั้นได้ก็จะประมาณนี้ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีแตงกวา แอปเปิลแดง ขิง lemon และขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็มีน้ำต้มสุก ขึ้นฉ่ายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้ดี ทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดี แอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิตสูงได้ดีมากๆเลย หาซื้อง่ายควรมีติดบ้านไว้นะคะ สาวๆที่มีปัญหาแก้มป่อง แก้มบวม เพราะมีโซเดียมและผงชูรสเยอะในร่างกาย แตงกวาช่วยขับสารเหล่านี้ออกได้ดี ลดอาการบวมน้ำ ลดโซเดียมได้ค่ะ ขิงมีสารฟิโนลิกช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองในลำไส้ ช่วยกระตุ้นการทำงานระบบย่อยอาหารได้ดีทีเดียวค่ะ lemon มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง ป้องกันโรคนิ่วในไต ป้องกันสารก่อมะเร็ง และยังช่วยทำให้ผิวพรรณแข็งแรง เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ แล้วก็เติมน้ำต้มสุกลงไป แล้วปั่นให้ละเอียด ละเอียดจนสามารถที่จะกรองออกมาได้ แล้วเราก็จะได้ Booster Shot ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดพุง แถมยังป้องกันโรคความดันโลหิตสูง โรคเลือดสมอง เรามาเติมสิ่งดีๆด้วยกันทุกเช้านะคะ ถ้าชอบสาระสำคัญนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆได้ที่ช่อง YouTube แม่บ้านพาทำพาเที่ยวค่ะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ